ฟังเด้อครับเด้อ ก่อนลงเลือกตั้งบางครั้งแทบน้ำตาตก กว่าสิได้เป็นนายก ยากปานเข็นครกขึ้นภูเขา เล่ห์เหลี่ยมกลไกงัดออกมาใส่สู่กันน้อเฮา พี่น้องโต พี่น้องเขา แบ่งพวกแบ่งเผ่าผิดกันเหมือนบ้าน อบต.เป็นแสน นายกแงนเบิ่งล้านขึ้น ลงสมัครแตกวืนวืนทั้งกู้ทั้งยืมหนี้สินบ่ยาน ผลการตัดสินประกาศอย่างเป็นทางการ ผู้ชนะยิ้มชื่นบาน ขอบคุณทุกท่านอีแม่อีพ่อ สุดบ้านจกคกได้เป็นนายกครั้งที่ แต่หนี้สินยังมีใส่อีก10 ปีสิหมดบ่นอ ย้อนแพ้บ่เป็นมันสมน้ำหน้ามึงบ่ศักดิ์ศรีนายกนี้นอ มีท้อแต่บ่ถอย ได้รับตำแหน่งทำหน้าที่ผู้บริหาร ทั่วตำบลทุกหมู่บ้านปัญหามากมายให้นายกซอย ภาษีสังคมใส่ซองเหมือดปีมาสิเหมือดน้อย ได้ก็มาแล้วเนาะคอยสู่อย่างบ่ถอยให้มุม4 ปี อันนี้คือ เป็นบทเพลงที่ผมเขียนมา เพื่อนายกโดยตรงเลยครับ